ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงจากบริษัทพันยศเฮลท์แพลนเน็ตจำกัด เตรียมขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่กลายพันธุ์ให้เป็นวัคซีนทางเลือกใหม่ของคนไทย
ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะ เราลงพื้นที่มาที่บริษัทพันยศเฮลท์แพลนเน็ตจำกัดนะคะ เราได้ยินข่าวมานะคะว่าผู้บริหารของบริษัทจะขอขึ้นทะเบียนนำเข้าวัคซีน ซึ่งเป็นวัคซีนที่สามารถยับยั้งการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารท่านนี้ถึงที่มาที่ไปค่ะ ดร.พันยศอัครอมรพงศ์ประธานสถาบันพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการไทยจีน และประธานกรรมการบริหารบริษัทพันยศเฮลท์แพลนเน็ตจำกัด กล่าวว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดรุนแรงอยู่ขณะนี้ทำให้บ้านเราประสบปัญหาวัคซีนไม่เพียงพอ และการดำเนินการฉีดที่ล่าช้า จึงประสานกับหลายหน่วยงานขอขึ้นทะเบียนวัคซีนตัวใหม่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ไว้หลายตัว แต่ที่จะนำเข้ามาเป็นตัวแรก คือสปุกนิกไลท์ซึ่งเป็นวัคซีนที่ปลอดภัย ยับยั้งการกลายสายพันธุ์ของเชื้อโรค และมีประสิทธิภาพการป้องกันสูง ซึ่งฉีดเพียง1โดสเท่านั้น ค่ะจะขอเรียนถามคุณพันยศนะคะ ว่าทำไมถึงมีแนวคิดที่จะนำเข้าวัคซีนตัวใหม่เข้ามาในบ้านเราอะค่ะ
ครับก็ยังเห็นว่าตอนนี้คือวัคซีนบ้านเราตอนนี้ไม่เพียงพอนะครับแล้วก็จะมีก่อนหน้านี้มีการขั้นตอนการดำเนินการที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ล่าช้านะครับก็เลยเข้ามาศึกษานะครับแล้วก็ลองประสานงานดูก็คิดว่าน่าจะ ได้วัคซีนเข้ามาในเร็วๆนี้แน่นอนครับ
เป็นวัคซีนตัวไหนชื่ออะไรนำเข้ามาจากไหนคะ
คือตอนนี้เรามีประสาน วัคซีนเนี่ยเอาไว้อยู่หลายตัวนะครับตัวแรกที่มีการประสานไปเนี่ยครับเราคิดว่าน่าจะได้เร็วๆนี้ก็คือตัวสปุกนิกนะครับซึ่งของผมเนี่ยจะเน้นไปที่ทางสปุกนิกไลท์ซึ่งฉีดเพียงแค่1โดสเท่านั้นครับมันจะทำให้ประหยัดเรื่องของทั้งเวลานะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าภูมิคุ้มกันก็จะขึ้นเร็วด้วยนะครับอาจจะทำให้การฉีดเนี่ยไปได้ทำได้อย่างรวดเร็วครับกับประชากรมากๆ
คุณภาพจะดีกว่าที่ใช้อยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าคะ
ตามผลการทดลองที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นการทดลองใหม่ล่าสุดที่เขามีอยู่นะครับผมก็เลยเชื่อว่ามันเกิดการพัฒนาขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับซึ่งวัคซีนเนี่ยก็คงมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับโรคเหมือนกันก็จะมีการกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลาเชื้อไวรัสนี่ค่อนข้างร้ายกาจอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่วัคซีนที่ดีที่สุดนะครับแต่ผมเชื่อว่าในตอนนี้มันน่าจะเป็นวัคซีนที่ปลอดภัยนะครับเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เราต้องเร่งเวลาในเรื่องของการได้รับวัคซีนของประชาชนในตอนนี้ครับ
คาดว่าจะนำเข้ามาได้เมื่อไหร่คะ
คิดว่าตอนนี้น่ากระบวนการอย่างวันนี้ก็จะมีการตรวจสถานที่เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราคิดว่าน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ดำเนินการ อย่างเร่งด่วนให้นะครับฉะนั้นเนี่ยคิดว่าใช้เวลาน่าจะมัน 1-2 สัปดาห์นะครับ
ขอบคุณค่ะก็ต้องรอดูกันนะคะ วัคซีนตัวนี้จะเป็นทั้งความหวังและทางเลือกใหม่ให้กับคนไทยที่กำลังต่อสู้กับวิกฤตอันร้ายแรงนี้